ลองนึกภาพตามนะครับว่าในเลือดของเราเนี่ยมันมีรถบรรทุกขนไขมันที่ชื่อว่า เอ โป บี วิ่งอยู่เต็มไปหมดเลยครับ ไอ้หน้าที่ของรถบรรทุกตัวนี้ก็คือขนไขมันไปตามส่วนต่างๆของร่างกาย ซึ่งถ้ามีในปริมาณที่มันพอดีพอดีมันก็ไม่มีปัญหาครับ
This is Healthme Podcast. Your health, our goal.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Healthme Daily สุขภาพดีขึ้นได้ฟัง ห้า นาทีต่อวันครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องที่สำคัญมากๆครับ อาจจะเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเรื่องหนึ่งเลยนะครับสำหรับสุขภาพของเรา นั่นก็คือเรื่องโรคหัวใจครับ โรคหัวใจเนี่ยเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของคนทั่วโลกนะครับ และถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไปตรวจแล้วคุณหมอบอกว่าหลอดเลือดเนี่ยเริ่มมีคราบไขมันเกาะแล้วนะ หรือว่าหลอดเลือดเริ่มตันแล้วนะ คำถามที่น่ากลัวว่าเอ้ยเราเสี่ยงหรือเปล่าเนี่ยมันหมดไปแล้ว เพราะว่าเราดูแล้วว่าตรงเนี้ยความเสี่ยงมันมาถึงตัวแล้ว แต่มีข่าวดีอยู่นะฮะว่าวันนี้เรามีความรู้แล้วก็เครื่องมือเยอะมากเลยนะครับที่จะหยุดหรือแม้กระทั่งทำให้คราบไขมันพวกนั้นเนี่ยมันลดลงได้ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันแบบเปิดใจกันเลยนะครับว่าถ้าเรารู้ตัวแล้วเราควรจะกินอะไรเพื่อล้างท่อให้หลอดเลือดของเราเนี่ยกลับมาสะอาดได้บ้าง ไปฟังกันเลยนะครับ ก่อนจะไปดูนะครับว่าเราต้องกินอะไร เราต้องรู้จักตัวร้ายครับที่ทำให้หลอดเลือดของเราตันกันก่อนนะ ในทางการแพทย์ครับเขามีชื่อเรียกยากๆว่า เอ โป บี ครับผม เพื่อให้เข้าใจง่ายๆนะ ลองนึกภาพตามนะครับว่าในเลือดของเราเนี่ยมันมีรถบรรทุกขนไขมันที่ชื่อว่า เอ โป บี วิ่งอยู่เต็มไปหมดเลยครับ ไอ้หน้าที่ของรถบรรทุกตัวนี้ก็คือขนไขมันไปตามส่วนต่างๆของร่างกาย ซึ่งถ้ามีในปริมาณที่มันพอดีพอดีมันก็ไม่มีปัญหาครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีรถบรรทุกพวกนี้เยอะจนเกินไป มันก็จะวิ่งเบียดกัน ทำให้ไขมันเนี่ยร่วงหล่นไปตามทางครับ และไขมันพวกนั้นเนี่ยก็จะไปเกาะติดกับผนังหลอดเลือดของเรา นั่นแหละฮะ ก็คือคราบพลัก หรือว่าตะกรันที่ทำให้ท่อของเราเนี่ยอุดตัน ดังนั้นครับ เป้าหมายหลักของเราก็คือการลดจำนวนรถบรรทุก เอ โป บี ให้มันน้อยลงครับ รวมไปถึงควบคุมเพื่อนร่วมแก๊งของมันด้วยนะครับ อย่างพวกความดันโลหิตและระดับน้ำตาลในเลือด ให้มันอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติด้วย เมื่อเรารู้จักตัวร้ายตัวนี้แล้วครับ ทีนี้เราลองมาดูทีมพระเอก หรือว่าอาหารนะครับ ที่มันจะเป็นอาวุธของเรากันบ้างครับ อาวุธชิ้นที่หนึ่งครับ ใยอาหารชนิดละลายน้ำ ตัวนี้สำคัญมากครับ เพราะมันทำหน้าที่เป็นเหมือนกับฟองน้ำอัศจรรย์ครับในลำไส้ของเรา ที่จะคอยดูดซับไขมันส่วนเกิน และลดจำนวนรถบรรทุก เอ โป บี ของเราได้ครับ หาได้จากไหนบ้างครับ ก็มีข้าวโอ๊ต แอปเปิล กระเจี๊ยบเขียว ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ ของพวกนี้ครับต้องมีติดบ้านไว้เลยนะ อาวุธชิ้นที่สองครับ เลือกไขมันดี ไล่ไขมันเลว เราต้องเลือกน้ำมันให้รถของเราครับ ไขมันดีเนี่ยมันก็เหมือนกับน้ำมันเกรด A เกรดพรีเมียมครับ ช่วยให้เลือดหรือว่าเครื่องยนต์ของเราสะอาดครับ พบในปลาที่มันมีไขมันดี อย่างพวกปลาซาดีน แซลมอน ถั่ว อะโวคาโด แล้วก็น้ำมันมะกอก ส่วนไขมันเลวครับ ก็เหมือนกับน้ำมันเกรดต่ำที่ทำให้เกิดคราบเขม่าวควันเยอะๆ ก็คือพวกเนย มันหมู เนื้อสัตว์ติดมัน พวกนี้ต้องพยายามเลี่ยงครับ อาวุธชิ้นที่สามครับ ก็คือเพิ่มโพแทสเซียม ลดโซเดียม เพื่อควบคุมความดัน โซเดียมนะครับ หรือว่าเกลือในอาหารเนี่ย ลดเค็มจัด มันเหมือนการบีบสายยางให้แรงดันสูงขึ้นครับ ส่วนโพแทสเซียมที่มีเยอะในผักผลไม้ มันก็เหมือนการคลายสายยางให้แรงดันลดลงครับ เราอยากคลายไม่ได้อยากบีบให้มันแคบลงถูกต้องไหมครับ งั้นก็ต้องเน้นผักผลไม้ให้มันเยอะขึ้นครับ ทีเนี้ยเราจะจัดการอาหารในอุดมคติเพื่อให้หลอดเลือดเราสะอาดขึ้น อาหารเนี่ยมันจะเป็นหน้าตายังไง ง่ายๆเลยครับ ในจานเนี่ยมันควรจะมีโปรตีนชั้นดีครับ อย่างพวกปลาซาดีนนะครับ สัก สองถึงสาม ตัว คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนอย่างพวกข้าวกล้องหรือข้าวบาเล่สักหนึ่งทัพพี มีพระเอกของจานครับ เป็นผักที่มีใยอาหารละลายน้ำสูงครับ อย่างกระเจี๊ยบเขียวลวก อาจจะปรุงรสชาติด้วยน้ำมันมะกอกดีๆนะครับ อาจจะมีกระเทียมเพื่อเพิ่มประโยชน์แล้วก็กลิ่นหอม แต่ถ้าอยากกินของหวานด้วยให้ตบท้ายด้วยผลไม้สดอย่างแอปเปิลหรือว่าเบอร์รี่ต่างๆครับ อันนี้เป็นการยกตัวอย่างการกินง่ายๆแบบนี้นะครับ ที่จะใกล้เคียงกับอาหารที่เน้นจากธรรมชาติ ลดของขยะ แล้วก็เป็นแนวทางที่ดีที่สุดที่เรารู้ในตอนนี้ครับ สรุปเลยนะครับ การจะฟื้นฟูหลอดเลือดที่เริ่มอุดตัน มันไม่ใช่การหาอาหารวิเศษชนิดเดียวกินนะครับ แต่มันคือการปรับรูปแบบการกินโดยรวม ให้เน้นอาหารจากธรรมชาติที่มีใยอาหารสูง มีไขมันดี และลดของแปรรูปให้มันน้อยที่สุด ข่าวดีก็คือร่างกายของเราพร้อมที่จะฟื้นฟูตัวเองเสมอครับ ขอแค่เราเลือกอาวุธที่ถูกต้องให้กับตัวเอง ขอบคุณที่ติดตาม Healthme Daily ครับในวันนี้ และพบกันใหม่ สวัสดีครับ
This is Healthme Podcast. Your health, our goal.